น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ สวดมนต์มาทั้งชีวิต อย่าลืมบทนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา เพราะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สวดมนต์มาทั้งชีวิต อย่าลืมว่าบทนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา เพราะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเป็นประจำ หลังจากการทำบุญหรือสวดมนต์ตามหนังสือสวดมนต์ ก็คือการแผ่เมตตา เพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไป นอกจากนั้นแล้ว การแผ่เมตตายังเกิดประโยชน์อื่นๆ ต่อตนเองอีกหลายประการ และเราสามารถสวดแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ทุกคืนก่อนนอน บทแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นนั้นจะมีอะไรบ้าง เรามาสวดแผ่เมตตาเพื่อให้ชีวิตดีและมีความสุขกันค่ะ การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลายปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำมีจิตใจอ่อนโยนเยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่าการที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุขแม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็นและอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้นก็จะพลอยมีจิตใจที่อ่อนโยน เยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย เหตุแห่งการแผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่กันด้วยความมีน้ำใจดีต่อกัน รักใคร่กันฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่กันด้วยความอบอุ่น ไว้วางใจกัน ปราศจากความระแวงกัน เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียนกัน มีแต่จะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกันด้วยน้ำใสใจจริง การแผ่เมตตาท่านบอกว่าให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปยังคนใกล้ชิด ก่อนที่จะอุทิศบุญนั้นให้ตั้งสติ หายใจลึกๆ ยาวๆ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมา เท่าที่เราจำได้ ว่าเราได้ทำความดีอะไรมาบ้าง และอธิษฐานจิตไว้ก่อน อธิษฐานจิตนั้นหมายความว่าให้ตั้งสติสัมปชัญญะ เมื่อสำรวมกาย วาจา ใจ ได้ตั้งมั่นแล้ว จึงแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง มีเมตตาดีแล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นต้น ว่าเราได้บำเพ็ญอุทิศบุญกุศลให้แล้ว ได้กุศลแล้ว ขออโหสิกรรม จะรู้สึกปลื้มปีติตื้นตันขึ้นมาทันที ถ้าหากท่านมีสมาธิ น้ำตาของท่านจะร่วง ขนพองสยองเกล้า เป็นปีติเบื้องต้น การแผ่เมตตานั้นต้องมีสมาธิก่อน มีพลังส่ง มีเมตตาในตัวเองก่อน แล้วค่อยแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่นจะได้ผลยิ่งขึ้น ทำบ่อยๆ วันละหลายๆ ครั้ง จนสภาวะจิตชิน เพื่อเป็นรากฐานบุญของตัวเอง และพร้อมที่จะส่งบุญให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ส่วนการกรวดน้ำ เน้นกรวดน้ำโดยใช้น้ำจริงๆ เพราะจะฝากพระแม่ธรณีให้เป็นทิพยานโดยตรง ขอให้ตั้งใจทำและหมั่นทำเป็นประจำ เพราะก่อนชีวิตจะรุ่งเรือง มารจะมาสกัดทุกรูปแบบที่จะให้เลิกทำ แม้คุณจะถูกกดดันด้วยเรื่องการเงินอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้อดทน อย่าท้อ ถ้าทำงานมีธุรกิจ ก็แผ่ให้ธุรกิจด้วย แผ่ให้บริวาร ลูกค้าที่มาติดต่อ แผ่ไปเลยให้ครอบคลุมบริษัทเรา ให้เพื่อนร่วมงานด้วย ให้เจ้านาย ทุกวันเป็นประจำ ถ้าแผ่เมตตาด้วยพลังจิตที่ดี ทำทุกอย่างที่เป็นบุญ ถึงจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเร็ว และถึงขอพรให้กับตัวเอง บทแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น ก่อนที่เราจะทำการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์อื่นๆ นั้น เราควรแผ่เมตตาให้กับตัวเราเองก่อน แล้วจึงแผ่เมตตาให้ผู้อื่นตามลำดับ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด 2. บทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น Sabbe sattā sukhitā hontu, niddukkha averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด 3. แผ่เมตตาแบบทั่วไปและให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด 4. บทแผ่ส่วนกุศลหรือคำกรวดน้ำแบบสั้น Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการแผ่เมตตาให้กับตัวเองนั้น สามารถเกิดอานิสงส์ได้มากมาย ซึ่งอานิสงส์ของการแผ่เมตตาให้ตัวเองก็มี 11 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. หลับเป็นสุข ก็คือนอนหลับได้อย่างสนิท หลับสบาย 2. ตื่นเป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมาก็สบายตัว สบายใจ หน้าตาเบิกบาน สดชื่น หายอ่อนเพลีย 3. ไม่ฝันร้าย คือฝันเห็นแต่สิ่งดีงาม งดงาม ไม่ฝันเห็นสิ่งที่น่าเกลียดหรือน่ากลัว ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก 4. เป็นที่รักของคนทั่วไป คือจะเป็นคนมีเสน่ห์ ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรู 5. เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป คือแม้แต่สัตว์ต่างๆ จะไม่ทำร้าย 6. เทวดารักษาคุ้มครอง คือจะเดินทางไปไหนมาไหน จะมีเทวดาคุ้มครอง ให้ความปลอดภัยตลอดเวลา ทั้งทางบกทางน้ำ และทางอากาศ 7. ไฟ ศาสตรายาพิษ ไม่แผ้วพาน คือจะปลอดภัยจากสิ่งอันตรายเหล่านี้ 8. จิตเป็นสมาธิเร็ว คือหากแผ่เมตตาเป็นประจำ และทำสมาธิ จิตจะสงบนิ่งได้เร็ว หรือหากทำการงานอื่นใด จะมีสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่าน 9. หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใส หรือหน้าตาจะดูอิ่มเอิบตลอดเวลา 10. ไม่หลงเวลาตาย คือเมื่อถึงอายุขัยที่ต้องจากโลกนี้ไป จะนอนตายอย่างสงบ เหมือนคนนอนหลับไป ไม่ทุกข์ทรมาน 11. เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมจะไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ฌาน หากใครที่ประสงค์อยากเป็นที่รักใคร่นับถือของผู้อื่น หรืออยากให้ชีวิตมีความสุขตลอดไป ลองสวดบทแผ่เมตตา สวดมนต์ก่อนนอน ให้ตนเองเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน เพื่อเกิดความสงบในจิตใจ และอย่าลืมสวดบทแผ่ส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร และผู้อื่น เพื่อให้เกิดเมตตาต่อกัน และยังเป็นอานิสงส์ที่ดีต่อตนเองอีกด้วยค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ